ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านวันนี้ขอพูดเรื่องแปลกๆหน่อยนะ แปลกๆแต่จริง คนเราเนี่ยมันเจอปัญหาของคำว่าคนมันไม่ใช่ ก็ยังจะจมปักกับคนมันไม่ใช่อยู่อย่างนั้น จมกับความทุกข์ใจอยู่อย่างนั้น แล้วก็แปลกแต่จริงก็คือ ไปฟังเพลงที่มันทุกข์ใจอ่ะ เพลงที่มันเศร้าๆอ่ะ วอนให้เขาเห็นใจ อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จมทุกข์เข้าไปใหญ่นะ รอคอยเข้าไปใหญ่นะ แทนที่จะ บอกตนเองว่าคนมันไม่ใช่ยังไงมันก็ไม่เข้าตา แล้วก็หาหนทางที่มันสว่างกว่านี้หน่อย ทางมืดๆจะไปทำไมนะ แสงสว่างลิบหรี่นิดเดียวจะไปทำไมหาที่ที่มันมีแสงสว่างดีๆหน่อยมันจะได้เดินทางสะดวกนะ แล้วถามตัวเองว่าสติไปไหน สติอยู่ไหน สร้างสติขึ้นมาหน่อยอย่าไปจมอยู่อย่างนั้นจมอยู่อย่างนั้นมันก็มีแต่ตัวเปื่อยเปล่าๆถอดถอนตัวเองออกมาจากความทุกข์เรื่องนั้นนะ ให้มันเป็นคนฉลาดเสียบ้าง ด้วยการทำสมาธิเพลงที่มันเสริมกำลังใจทำไมไม่หาฟัง ธรรมะที่มันเสริมกำลังใจทำไมไม่ฟัง การปฏิบัติที่มันเพิ่มกำลังใจทำไมไม่ทำ นี่แหละมันจะเสริมกำลังใจแล้วถอดถอนจากการที่ไปทางมืดๆได้ แล้วให้เข้าใจและยอมรับว่าคนที่มันไม่ใช่ยังไงมันก็ไม่เข้าตา จะรออะไรทำไมไม่สร้างความเป็นคนที่ใช่ด้วยตนเองสร้างคุณค่าในตนเองขึ้นมาด้วยการทำสมาธิแบบนี้แหละก็จะได้พบกับคนที่มีศีลเสมอกัน ทำตัวเองให้มันดีคนที่มันไม่เห็นคุณค่าในตนเองแล้วใครจะมาเห็นคุณค่าเราเริ่มตั้งแต่วันนี้ด้วยการสร้างคุณค่าในตนเองด้วยการทำสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร